มามื้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาหาปลาไปกินง่ายเนาะมื้อนี้เนาะ ตึกแหค่ะ มาแหหาปลาไปกินง่ายเนาะค่ะเนาะ มีปลาบ่เนาะ โอ้ ค่อยออกเลยแห โอ้ ไฟจุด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 เลย ไหนเนาะ ไฟจุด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 อยู่ โอ้ย ถุงพลาสติก มันของตัวนี้แม่ มันของ มันของ จะแล้วง่ายบ่เนาะพี่น้องเนาะ จะไปเลี้ยงลูกใหญ่บ่เนาะ ขอปลาแหน่ปู่เอ้ย ขอปลาเมียกินสักโตแหน่ ก็ได้ไปป่นกินง่ายนี่ เราเว้าได้แล้วก็สิว่า ตึกเอาแม่ เราสิว่า บ่เอาตัวใหญ่ดอกปู่ เอาตัวเดียวจักตัวละ 2 โลเนี่ยเอาไปป่น จักบาทนึงเด้อพี่น้อง หางแหวก็อย่าให้มันของนะคะเนาะ มันของแล้วมันสิบ่แตกนะคะเนาะ เนี่ย แล้วง่ายบ่เนาะ โอ้ ไฟจวดจวดเลยบาดนี้ เป็นหยังเนาะ เนาะ ไฟจวดจวดอยู่ ได้ล่ะ โอ้ มีแต่ไม้ ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ โอ้ มีฮอดเหล็ก พุ้นน่ะพี่น้อง เหล็ก ปลาเหล็ก <laughs> โอ้ย ได้ปลาเหล็กพี่น้อง จั่งใด๋สิกินเบิดละบัดนี้ปลาเหล็ก โอ้ย สิบ่แล้วง่ายดอก คือเบิ่งทรง สิบ่แล้วง่ายแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินง่ายละบาดนี้ จอบบ่อนบ่เหรอ จอบบ่อนอีกจักบาทเบิ่งกันนะ ป๊าด พุ้นละบ่อนอยู่พุ้นปลา บ่อนอยู่ไกลให้ ย่านตอ จังเน้นๆ โอ้ พี่น้อง บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ คือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ ไปหาแนวใหม่พี่น้อง ไปหาแนวใหม่ โอ้ย ไปหาไส้มาใส่กุ้งมึงได้เนาะ